อาหารเช้าวันนี้ของพี่อุ๋ยมาแล้วค่ะ เป็นไงล่ะ จัดตกแต่งจานน่ากินแบบนี้ ง่ายๆค่ะมาค่ะ ก็เริ่มจากเอาไข่สองฟองมาตอกลงในภาชนะอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเรานึ่งอ่ะมันจะเร็วมากเลยค่ะ ห้านาทีก็ได้แล้วค่ะ เพราะในมื้อเช้าอ่ะเราก็ต้องการเวลาที่เร่งด่วนอยู่แล้วเนาะ มาแล้วมาแล้วค่ะ แต่เอ๊ะมีแครอทใส่ไปตอนไหนเนี่ย อ๋อ พี่อุ๋ยใส่ไปเองจ้าทุกคน ก็มีไข่นึ่งแล้วก็แครอทนึ่งค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาผักอย่างอื่นใส่ลงไปได้นะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาขนมปังค่ะ วันนี้พี่อุ๋ยใช้โฮลวีตอีกแล้วค่ะ เพราะโฮลวีตเนี่ยมันช่วยเรื่องสุขภาพได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ขอปิ้งนานหน่อยให้กรอบๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาแครอทที่เรานึ่งเมื่อกี้ค่ะ มาตกแต่งใส่จานเรียงให้มันสวยๆมันน่ากินค่ะ พอบ้านของเราได้กินได้เยอะๆไงใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็ขนมปังปิ้งเมื่อกี้เอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆใส่แบบนี้ ไข่ที่เรานึ่งเมื่อกี้ก็เอาออกมาเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ออกง่ายค่ะเนี่ยค่ะ ตักออกมาเลย ก็ได้ไข่นึ่งสวยๆ ตัดตกแต่งใส่จานแบบนี้อะอะอะแต่ว่าจะให้น่ากินก็ต้องโรยด้วยงาดำลงไปสักหน่อยนึง ราดด้วยน้ำผึ้งลงไปอีกนิดนึง เพื่อที่แครอทแล้วก็ขนมปังเราจะได้มีรสชาติขึ้นมาอีกนิดไงคะเพื่อนๆ เป็นไงล่ะ กินกับกาแฟดำสักแก้วหนึ่ง ว้าว เลิศมาก